สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube หลักกับพี่ FC ทุกท่านนะคะ เมื่อนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทเก๋งสวยเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้มีรถเก๋งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นเจ้า TOYOTA Yaris นะคะ 1.5 RS โฉมปี 13 มาในราคาเพียง 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ สีเทาดำสีสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปรับชมเลยนะคะ ด้านหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆนะคะ ได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะพร้อมไฟตัดหมอก2คู่หน้านะคะและมีโลโก้นะคะตัว RS นะคะพ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สีเทาดำสีสวยๆเลยนะคะรถสวยคุณภาพเกรด A นะคะพ่อแม่พี่น้อง ได้เป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องมือจับประตูนะคะ เป็น smart keyless นะคะ ลูกค้ากดล็อกนะคะ หรือว่าเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ กระจกนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะทุกบาน เดี๋ยวไปเมืองภายในค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ มีหน้าจอกล้องถอยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ สภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะคะพ่อแม่พี่น้อง ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยสามก้านสวยๆนะคะ เดินได้สีแดงค่ะพ่อแม่พี่น้องสวยนะคะ เป็นตัวนี่ปุ่ม push start นะคะ นี่นะคะ แอร์เย็นนะคะ ที่สำคัญนะคะลูกค้าเครื่องเสียงวิทยุ FM AM นะคะ เสียงแบบบุ่มๆเลยนะคะ นี่ ลดเสียงได้เนาะตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแค่สิเปิดเพลงให้ฟัง เป็นหน้าจอนะคะ Android นะคะ ลูกค้า นี่ ฟังเพลงนะคะ ต่างๆได้เลยนะคะ วิทยุ FM AM เล่นได้นะคะ ลูกค้าหน้าจอนะคะ นี่ โหมดต่างๆนะคะบลูทูธค่ะ เพลงนะคะ พวก GPS นะคะ Google นะคะ YouTube กับมึงใดนะคะ Netflix กับมึงใดค่ะ หน้าจอนะคะสวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องที่สำคัญนะคะ มีกล้องถอยเช่นกันนะคะ นี่เลยค่ะ กล้องนะคะ ชัดเจนแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง แอร์นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นแอร์บิดนะคะ หน้าจอนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพนะคะ เรือนใหม่ตรงนี้เนาะสวยๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตผ่อนเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นปี 13 ไมล์อยู่ที่ 10,916 กิโลค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ คอนโซลนะคะสวยๆค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบาะนะคะ ตึงๆ แน่นๆหนาๆค่ะ ที่บังแดดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ ระบบไฟนะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ รถสวยแท้แน่นอนนะคะลูกค้าแวะมาเบิ่งกันก่อนนะคะ เดี๋ยวสิแวะพาไปเบิ่งในส่วนของแผงประตูนะคะ แผงประตูนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ สภาพสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง แสงอาจสิสะท้อนแน่นิดนึงนะคะ ต้องขออภัยนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ทุกอย่างนะคะเดิมๆนะคะลูกค้ารถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ รับประกันนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งภายในค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเบาะด้านหลังนะคะ สวยๆ ตึงๆ แน่นๆหนาๆนะคะลูกค้า ห้องผู้โดยสารนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะพ่อแม่พี่น้องแผงประตูสวยๆนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 ค่ะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ถอยหลังเนาะสองจุดค่ะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นยาริสนะคะ นี่นะคะ เปิดด้านหลังค่ะ เบาะนะคะ สามารถพับได้นะคะพ่อแม่พี่น้องพับเรียบเลยนะคะ เบาะนะคะ ได้ปรับได้แบบพับได้แบบ 40 60 นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เป็นรถแฮชแบ็กนะคะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง สีเทาดำนะคะ สีสวยๆนะคะ ลูกค้า นี่ตะมุตะมิเลยนะคะ ราคาเพียง 299,000 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ ลูกค้า สวยเดิมนะคะ สเปคโรงงานค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากแวะมาเบิ่งรถจริงนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้า ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ อยู่จังหวัดกทม พี่ๆท่านไหนนะคะบ่สะดวกมาเบิ่งนะคะบ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวนะคะ วิดีโอคอลเบิ่งรถกับเซลล์แคทได้ค่ะ หรือว่านะคะเบิ่งในคลิปตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโอนจองเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแคททำเอกสารนะคะ เปิด PO ให้พี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ แผงประตูนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆค่ะ มาเบิ่งรถจริงกันได้นะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้า ซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ลูกค้าทุกอย่างนะคะ เดิมๆค่ะ แผ่นเพจค่ะ แสดงเลขเครื่องเลขถังทุกอย่างชัดเจนนะคะ สติกเกอร์มอกทุกอย่างครบๆนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากผ่อนสบายๆนะคะ แคทแนะนำค่ะ เจ้าตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะลูกค้าได้รถสวยนะคะ คุณภาพเกรด A นะคะ ไมล์น้อยไปไว้ใช้งาน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเซลล์แคทสิพาลูกค้าไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เข้าไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องและกะโครงสร้างนะคะ ไปจ้า มาจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะเฮากลับมาเบิ่งห้องเครื่องนะคะ ก่อนเบิ่งห้องเครื่องค่ะ มาเบิ่งมุมกว้างๆกันก่อนนะคะลูกค้าแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าคันนี้เนาะเป็นเจ้า TOYOTA Yaris นะคะ 1.5 RS นะคะ โฉมปี 13 นะคะ มาในราคาเพียง 299,000 บาทเท่านั้นค่ะผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ เอารถสวยๆไปขับไปขี่กันตอนปีใหม่เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งห้องเครื่องค่ะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ทุกอย่างนะคะเดิมๆจากโรงงานค่ะฝาครอบเครื่องนะคะลูกค้าบ่แตกบ่หักค่ะ เป็นเครื่องสี่สูบเติมน้ำมันเบนซิน รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างค่ะเดิมๆนะคะ ระบบไฟต่างๆ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ ออกรถกับเซลแคทนะคะ แคทดูแลนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องให้พ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าพี่ๆจะทำอาชีพใดนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้ค่ะ สามารถออกรถได้นะคะ นี่เลยค่ะ จุดเม็ดอาร์ตเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ หัวน็อตนะคะ ยึดฝากระโปรงสวยๆค่ะ ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ มีตราปั๊มโตโยต้านะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างครบๆสมบูรณ์แบบนะคะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ สวยๆเลยค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะตัดสินใจได้แล้ว สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแคทเปิด PO นะคะทำเอกสารให้พี่ๆไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านกันนะคะบ่สะดวกมารับรถนะคะ มีบริการรถสไลด์ส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจ ติดต่อแคทเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ พี่ๆมื้อนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทในเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ฝากรถสวยๆนะคะ ไว้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะผ่อนแค่6,000เองนะคะสำหรับมื้อนี้แคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า